วัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
สังฆทานนี่ครับ
เดี๋ยวเรามาดู สุเทพนะคะ
สังฆทานนะครับของพี่เอ่อรัตนาพอดีผมบอกว่าผมฝันถึงแม่ผม
อ
พอดีผมฝันืถึง
อ๋อ
ม
แม่ผมพี่รัตนาก็เลยส่งเครื่องสังฆทาน นะครับส่งเครื่องสังฆทานมาให้
มาให้
อืม
บอกว่าให้ไปทำบุญเดี๋ยวผมก็จะพาอาทิตย์ไป
อ๋อ
โอ
อ๋
้
ครับพาอาทิตย์ไปไปทำบุญว่างๆก็นู่นแหละว่างๆก็จะจะไป
อ
ค่ะ
เป็นเครื่องสังฆทาน
ถวายสังฆทาน
คิดฝันถึงแม่ฝันถึงแม่ฝันถึงยายที่ตายไปแล้ว
อ๋อ โอ
โอ้
เขาก็เลย
้
เอฟ ซี พี่รัตนาจันจ๋าก็เลยส่งมาให้ก็ลองไปถวายดู
ค่ะ
เราก็ขอบคุณพี่รัตนานะ
อืม
แมนก็อนุโมทนาสาธุบุญนำอ่าเอฟ
ครับขอบคุณรัตนา ครับ
ซี นะคะ
แล้วก็อื่นก็จะเป็น
ก็จะแจ้ว
น้ำยาปรับนุ่มซักผ้า
โอ
อัน้นี้ของ
โอ
อื
ส่วนตัวครับ
ของส่วน
้
ม
สุเทพใส่เป็นอยู่บ่เอ้ย
ตัว
เขียนบอกว่าจันจ๋า
พี่รัตนาจันจ๋าส่งมาให้
อืมรัตนา
รัตนา
อ๋อสาธุ
จันจ๋าโอ
ผมรัตนาพรจัน้จ๋า
สาธุสาธุเนาะค่ะขอบคุณ
ก็ขอขอบคุณแทนสุเทพด้วยนะคะคุณรัตนาจันจานะคะเนาะ
ครับผมขอบคุณผ่านนะครับช่องทูบนะครับแล้วว่าพอดีเมื่อวานเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วผมฝันถึงแม่ผม
อ
ฝันถึงแม่ฝันถึงยาย
ืม อื
ฝันว่าผมเป็น
ม
YouTube แล้วผมก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปแม่
อืม
ตอนที่แม่อยู่เนี่ยไม่เคยได้ควักตังค์ให้แม่เลย
อ
โอ
แล้วใน้ในความฝันเนี่ย
ืม
ความฝัน
ผมฝันว่าผมเป็น YouTube ผมบอกแม่ผมเป็น YouTube แล้วนะผมมีตังค์นะผมมีตังค์เนี่ยควักตังค์
เออ
อ๋อ
ให้แม่เป็นแบงค์ร้อยแต่ไม่ได้รับมากี่แบงค์
โอ
อ๋อ
้
เป็นแบงค์ร้อยเยอะอยู่ ให้แม่แม่ดีใจแม่ยิ้มเลย
อ๋อ
ในความฝันนะนะ
ความฝันเนาะ
ครับแม่คงจะดีใจที่ผมเป็นยูทูบเบอร์
ก็ แมนสุ
จ้า
ที่ผมมีวันนี้ก็เพราะเพราะลุงเพราะ
เทพก็คงจะ
เอฟ ซี ลุง
อ่า
นะแกก็คงดีใจด้วยแกก็เลยมาฝันแต่ในในความฝันแกยิ้มแกมีรอยยิ้มผมก็ควักตังค์ให้ผมก็ดีใจว่าผมเป็นยูทูบเบอร์นะผมมีตังค์นะแม่
จ้า
โห
ควักตังค์ให้แม่ในความฝัน
ก็คงจะมาดีใจเนาะที่ลูกที่ว่าลูกอ่า
ครับ
ได้มาอยู่กับลุง
ได้อยู่เออ
ได้ ได้ได้ประสบผลสำเร็จ
ครับนี่มันอยู่กับองค์ปู่
อ่า
เนาะ
แมน
อ่ามาอยู่กับลุง
ใช่ครับทีนี้
ไม่มีอะไรที่เป็นห่วงแล้ว
ผมก็เลยเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง เอฟ ซี ก็พี่รัตนาจันจ๋าก็เลยว่าก็เลย
อืม
สังฆทานมาให้
อ๋
เดี๋ยวสังฆทานมาให้
ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้กันนะคะ
อ
เดี๋ยวไปถ่าย
โอ้
ถวายสังฆทาน
เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าโอ
ถวายสังฆทาน
้
จวดเลยภาษา
โอ้ย
จบแล้วคลิปนี้
แต่มาแต่ผุน
ก็ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบ
จ้
จ้
คุณนะครับขอบคุ
า
า
ณ
จ้า
เฮ็ดจังได้บัดนี้แบกเมื่อบ่
ก็สาธุสาธุนี่
เอาแบกแบกสุเทพ
ก็
รถไฟฟ้าผัดยางหัวเหรอบ่
เราก็เราก็ใส่ซองก็ได้ใส่ซองธรรมดา
ครับใส่ซองนั่นแหละ
เออ
เราก็ถึง
ใส่ซอง
แล้ว
แม่แม่
อืม
แล้วจะทำยังไงกลับ
ก็ได้จริงๆนั่นแหละ
ได้จริงนะ
ล่ะสุเทพทีนี้น่ะ
เดิน
ครับเดินกลับรถมันเสีย
รถเสียรถยางรั่ว
อ้าวรถเป็นอะไรอีก
รถมันยังรั่ว
อื
แบกเอา
ม
แบก
แบกแบกแบก อุ้มเอา ไปแล้วนะคะสุเทพ
มาถึงป้าจ๋าถึงแปดนาทีแล้ว
แต่นาทีล้มอยู่ในป้ายพุ่น
เอาโลดเอาทั้งสองอันเอาพี่สิได้น้องเอาน้องสิได้พี่
อืม
มันโตไวมากนะ
เอาทั้งสองเลย
มันได้กินน้ำนะมันเลยโตเร็ว อันนี้ผลงานนะคะ
เดี๋ยวตอนเย็นจะเอา ดอกไม้มาเสียบนะคะ
ผลงานไม่ออฟเนาะอันนี้นะคะ กับสาวมน
ค่ะที่เงียบๆ
อ่ะอ่ะ
นะคะ
คือมัน
อ่ะอ่ะส่งลงมาเนี่ยคู่หนึ่งเดี๋ยวจะจะเสียบให้ซ้ำได้ไปลำ
เพราะว่าอัน
เอาจะมีระบบดอกไม้
ย่าหนิงไม่อยู่
เดี๋ยวดอกไม้นี่
หืม
นี่ไงดอกไม้
อืมถ้ามีก็ย่าก็เสียบให้แน่
จ้ะ
เขาก็ไม่ถือมาสิเนาะดอกใหญ่นะ
ยื่นมาให้ค่อยแนะแม่พี
อืม
มันได้อยู่สองดอกดอกใหญ่นะ มันค่าสาย
แล้วจึงหิเอามาแต่พุ่นก็ได้ค่ะ อืม
ค่าใส่
มือแรงจึงไล่ก็เสียบเอ้า คันมันบ่มีก็ได้
โอ้นี่
อืม นี่นะคะเราก็ทำคันบักเบงนะคะ เอฟ ซี ได้หลายคู่อยู่ เดี๋ยวมื้อแรงก็เฮ็ดอีก
อืม นี่โอ้ได้แล้วได้
ก็ไลฟ์สดแล้วก็ท
อืมตอนนี้ก็พักก่อน ที่เงียบไปก็มาอยู่ม่วงนี่แหละ เอฟ ซี เอ๋ย
โอ้อันนี้ดอกนี่
เราจะพา เอฟ ซี เลาะชมก่อนวันนี้ยังไม่ได้อะไรเลยนะ
โอ้ได้สักคลิปบ่
อืม ได้อยู่สองคลิป
ำ
เดี๋ยวไปพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ นี่นะคะ คุณลุงก็เอาอะไรมาปลูกอีกแล้วนะคะ นู่น ทั้งรับโทรศัพท์ทั้งดอกอะไรนะคะ เยอะแยะหุบมา อืม โอ้ ขอให้ลุกใน เอฟ ซี ทำงานเลย ลุกได้ก็ทำงานเลยนะคะ อืม นี่สิ ช่วยกัน คุณลุงนี่แหละ มาแล้วตือก็มาแล้วนะคะ
เบรกบุยุนะ
คุณลุงก็จะปลูกอะไรต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ำ
พันไม้ปลูกพันไม้
นั่นแหละ
พวกใครเครียดขนาด
ๆชิดบอกว่าอย่าไปปลุกลุงนะวันนี้นะห้ามปลุกเพราะว่าให้ลุงพักผ่อนเต็มที่ เพิ่นว่าจังสั้นล่ะ
ก็ไปเห็ดข้องมา
อืม
อยู่กับ
เมฆ
เมฆอยู่
อ้าวโยนใส่ไผ่เด้บัดนี้ อย่าห้ามไปปลุกลุงเด้อชิดบอกว่าอย่าอ๋ออย่าอ๋อเพิ่นว่าน่ะ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ยิบคันมักเบงซาลาแล้วเพิ่นว่าซุมเจ้าอย่าอ๋อดังได้ให้ลุงนอนคอยสิได้เฮ็ดเวียกละว่าหั่น
แผนการในสิทธิ์บ่
แผนการสิปากแป๋
บอกทุกคนเลยอยู่ในความสงบห้ามเสียงดัง
อืมห้ามเสียงดัง
พิจารณาดูเราจะปลูกยังไงดี เอาไว้ถังเนี้ยเหี่ยวหมด อันนี้ก็เหี่ยวแล้วข้างบนน่ะค่อยกะลงดินให้หมดเลยนะ
ให้ลุงวางแล้วครับลุงลุงลุงวางแล้ว
โอ้ยแค่ใส่เปลือกมะพร้าวมันดูแลไม่ทันวันเดียวแห้ง
แมน
ใบมดบนละดอกก็เสาบนละ
ดอกเสา
ลุงตั้งเป็น
มันชอบดินนะ ต้นไม้ก็
เราลงดินแบบเนี้ยถ้าพูดถึงว่าลงเนี้ยแล้วเอาใส่ปุ๋ย
อื ม ใช่
ต้นไม้มีดอกตลอด
เอาจะว่าจะว่าเป็นยูทูบเบอร์
ตอนนี้มันตอนนี้มันได้อยู่ในศาลาออกมาข้างนอกก็เป็น YouTube
โอ้ย
เวลาเป็นศาลาเขาว่างกล่องเขาก็บ่แมน YouTube
โอ้บ่นอน พักผ่อนข่อยก็นอนเพราะแห้งแล้วมื้อนี้นะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เพื่อนช่อง
พิจารณาดิใส่ดิ
นี่ลุงบอกว่าแล้วนะคะ เอฟ ซี
ลงต้นไม้ครับลงต้นไม้
ลุงลุงวางเลยครับ แล้วก็ขุดตามที่ลุงวาง
อย่า อย่าไปเขย่ามันแห้งหลาย
ลุงวางไว้แล้ว
เอาเลย
เอาเลยเอาตรงนี้เลยป่ะ
อดิศรมันจะไปเขย่าแห้งหลายต้นเฟื่องผ้านะ
โอ้ยมันเป็นยังไง
มันมาแม่นเล่นๆนั่นน่ะโอ้ยห้าคักมาได้น่ะนะ
เขาผสมสีจังไดเนาะ โอ้ตัดตัดตัดตอน
นี่นะคะของเอ่อคุณเจนจิรานะคะ ต้นหมากเหลืองนะคะ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณ สิบ ต้นนะคะ จากตรงนู้นนะคะ เอฟ ซี
เออพี่มนต์
ก็มาถึงจุดนู้นเลยนะคะ
เดี๋ยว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 กับคนเนี้ยชวนกันไป
ไปถึงนู่นเลยนะคะ เอฟ ซี
เจ้าหูข้าวเราบ่
ผู้ใดชวน
อุตส่าห์เก็บข้าวเงียบ
ผู้ใดชวนเจ้า
ฮะ
ไปชวน
พี่ไอ้มนต์ชวนไปเฮ็ดลูก
คนนี้คนนี้คนนี้ชวน
นี่เจ้าคือมาสร้าง
ชวนคนนี้ไปทำลูก
โอ้โห
คนซอยก็เฮ็ดลูก
เป็นหมื่นละบ่คลิปเจ้าบ่เป็นหมื่นละบ่
สี่ห้าพันนี่ล่ะ
หรือนู่นนี่สิไปเฮ็ดซอยพี่มนต์
โอ้สาวได้อยา
เสียมต่อเฮ้ยเดี๋ยว
อย่าอย่าอย่ามาโยง
มีเป้าหมาย
เจ้าก็หูข่าวไว้แท้ไอ้
โอ้ยคอยก็ว่าไปใส่กันเหมือนขี้เงียบแท้ทั้งวันมืดมือมันเป็นบ่เห็นหน้าเห็นตาที่แท้ส่วนกันไปทำลูก
ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าแม่ออฟก็อยู่นั่น
โอ้ไม่เอาไปอยู่ด้วย
อืมทำทีละสามไม่ได้ลูกนะ
โอ้ทำทีละสามไม่ได้
เขาให้ทำทีละคน
โอ้ทำทีละคน
อืม
โอ้เจ้าก็เลยบัดนี้ได้เฮ็ดบ่บัดนี้
บ่ได้แล้วบ่เฮ็ดบ่เป็น
ต้องเฮ็ดสาม
เจ้าลูกเจ้าลูกก่อน
อืม
ฮะ
เจ้าลูกก่อนมั้งเลยบ่ได้เฮ็ด
บ่ค่อยบ่ฮู้ค่อยค่อยกลับมาเขาจังฮู้
โอ้
ค่อย
เราเฮ็ดบ่เป็นผู้ใดเฮ็ดเป็นมาเฮ็ดกับพี่มนต์ดู
ค่อยนอนเล่น
พี่ไส้เฮ็ดบ่เป็นบ่
บ่
เออทำลูกเออ
บ่เป็น
บ่ได้เฮ็ดลูกเป็นนอกบาทให้เนาะ
นี่เด้ผมเคยมีลูกเคยเฮ็ดเนี่ย
อยู่บ่อยู่แบบว่าส่วนกันเฮ็ดลูกเสยวันนี้
อืม
คอยละตกใจเบิดเนี่ย
ลูกบายสีเขาว่าหัน
อีหยังก่อ
ลูกบายสี
อ๋อลูกบายสีเออ
โอ้
เราบอกว่าสุดเนาะ
คิดว่าเจ้าจะเข้าใจแม่เพิ่นเคยเฮ็ดใบสีอยู่หั่นแม่
เออก็เข้าใจ
เจ้าคิดอีหยังกันน่ะนี่
กระบายสีหั่นล่ะ
ลูกบายสีล่ะ
ลูกใบสี
อืม
เพิ่นเฮ็ดใบสีอยู่สามมนก็ไม่ออฟนั่งทำลูกใบสีเอสิเพิ่นเลยย่างไป
ก็เลยชวนก็เลยชวนไอ้
ก็เลยชวนเฮ็ดลูกใบสี
วันนี้ทำทั้งลูกทำทั้งแม่อืม
บ่สู
พ่อใหญ่จะมาเฮ็ดลูก
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ